มามาพี่น้องพากันมาเฮ็ดอันข้าวเปียกเส้นบ้านเฮา ใส่แป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งมันเนาะพี่น้อง อัน ต้มน้ำร้อนๆเอาฮ้อนจัดเลยฮ้อนคักๆเลยแล้วก็มาเทลง คนไปจักหน่อยนึงเดี๋ยวเฮาก็ใส่มือคน น้ำก็ประมาณ800มิลนี่ล่ะ800 ml เฮาก็ใส่เข้าไปเทื่อเดียวก็ได้หรือสิคอยใส่เข้าไปแล้วก็คน บาดที่นี่ก็ล้างมือสะอาดสะอาดแล้วก็มานวดแต่แป้งนี่สิฮ้อนแห้งได้พี่น้อง ให้ระวังเวลานวด เพราะว่าเราต้องการแป้งให้มันสุกนะ เนี่ย ข้อยก็สิใส่มือนวดเลย ล้างมือสะอาดแล้วก็ใส่มือเลยพี่น้อง คันมันบ่ฮ้อนมันนวดแป้งบ่ได้มันสิบ่เส้นบ่เหนียวเราต้องพยายามนวดไว้ให้เร็วๆ โอ้ยฮ้อนแต่ก็ทนเอาอะ เราต้องแบบ แป้งนี่สมมุติเราใส่ข้าวเหนียวถ้วยหนึ่งเราก็ต้องเอาถ้วยอันนั้นละตวง อย่างละถ้วยก็ ใส่ซ้ำกันนะว่าง่ายๆ เราสินวดไปเรื่อยๆ400นี่แบบว่าบ่ต้องเติมน้ำอีกเลย เนี่ยพอเรานวดแป้งได้ที่แล้วมันก็สิเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องเราก็ ตัดมาแยก ก่อน เขาสิได้มารีดเป็นแผ่นบางๆนะ นี่เขาสิได้ประมาณ แล้วแต่เขามา อุปกรณ์การรีดเท่ากับนี่เลยพี่น้องสากกระเบือ <laughs> สากกระเบือเลยพี่น้อง นี่พี่น้องเฮาหั่นออกมาเฮาก็สิได้ประมาณนี้แหละเส้นมันก็แล้วแต่มักน้อยมักเส้นน้อยเส้นใหญ่เลย นี่ของข้อยก็สิประมาณนี้ ต้มสู่ลูกสู่หลานกินเส้นยาวเส้นสั้นแล้วแต่เฮาเลย นี่ล่ะประมาณนี้แหละพี่น้อง สิต้มสู่กินอยู่เดี๋ยวมากินนำกันเด้อมามาพี่น้องต้มให้เบิ่งนี่ ว่าออกมาเป็นจั่งใดหน้าตาเป็นตาเหนียวตานุ่มแต่เบิ่งแน่ ของข่อยเส้นบ่ยาวเด้ของข่อยเฮ็ด พี่น้องแล้วแล้วนี่พร้อมเสิร์ฟนี่ โอ้โหเหนียวนุ่มได้ใจขนาดเลยนี่ เห็นมั้นี่ ผู้ใดมักพริกก็ใส่พริกเข้าไปนี่ แต่เฮือนข่อยกินบ่เผ็ดนะก็สิออกมาประมาณนี้ เหนียวนุ่มขนาดเลยเส้นนะพี่น้อง ขอโตไปกินแล้วเด้อบัดนี้ แล้วแล้วไปละบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย